สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผม Tatonk Speed ครับ ติดเครื่องปรับจูนเบื้องต้นนะครับ ส่งงานเครื่องใหม่ หกสิบสาม ซีซี ครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นลานดึงเบานะครับ แล้วก็ชุดขบุตแต่งครับ คอยไฟปลดรอบจากโรงงานนะครับ เป็นลิ่มตรงนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ ใส่หางตัดหญ้าได้ครับ ใส่เรือหางสั้นหางยาว หรือว่างานดัดแปลงอื่นๆนะครับ เป็นที่นิยมมากในกลุ่มทำใส่รถสกูตเตอร์นะครับ ทักมาสอบถามข้อมูลได้นะครับ ที่เพจ Scooter ดี ไอ วาย Thailand by Tatonk Speed ครับ สวัสดีครับ